ถ่ายไปนะขอดู ป้ายอย่าถือ โอ้ยเจอป้ายสูง บอกเขาหน่อยเลยนะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
แต่จะปลายปลายทางของใจ
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาที่ใจของฉันจะไปถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ เพราะคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
สวัสดีครับ
โห
วันนี้แบบว่ามากันเยอะมากเลยนะครับผม
อ่า
โอ้โห
เอมน้ำมาเยอะมาก
เยอะจริงๆ
วันนี้มาดูคอนเสิร์ตใครครับผม
เหมือนเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เอมน้ำพาพวกเรามาขึ้นคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะ
เออ
ขอบคุณจริงๆนะครับผมจากใจเลยฮะ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มานะครับแฟนคลับพวกเรา AF11 นะครับผม
ครับขอบคุณครับครับครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนนะครับก็เตรียมโชว์มา
พิเศษมาก
พิเศษมากๆเลยสำหรับทุกๆคนที่มาวันนี้นะ
อ่า
อ่านะครับผมโชว์เป็นอะไรคะเอม
อะไรนะคะเราบอกไม่ได้ค่ะ
อ่า
ไหนขอเสียงคนอยากดูโชว์หน่อยแล้ว เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่า
อ่าเป็นคู่
วันนี้เราจะมาเป็นคู่คู่นะคะ
อ่า อ่า
อ่า แล้วแล้วมีใครขี้ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีใครขี้นะ
เออ
อะไรนะคะ
ไม่มีใครขี้ใช่ไหม
อะไรนะ
มีแค่เพลงคู่ไม่มีเพลงที่เออเนี่ยยังเองเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกเลยดีกว่านะครับผม
คู่แรกเนี่ยมันไม่เรียกว่าคู่จิ้นเนี่ยดิ
อ่
อ๋อ
มันเรียกว่า
า
เรียกว่าคู่จริง
มันเรียกว่าอะไร
แล้วคู่อะไรคู่อะไรไหนขอ
คู่ใครคู่ใครคู่จริงคู่ใครคู่จริง
คู่จริงคู่อะไรอ่ะ
อ่า
อ่า
มีผงชูรสมาด้วยเหรอพี่
ได้ยังอีก
อายิโนโมโตะคืออะไร
อ่า
โอเคมาพบกับคู่แรกกันดีกว่าคิวลี่
อ้าวคิวลี่